จุมเรียบซัวสวัสดีพี่พี่น้องชาวกัมพูชาแล้วก็สวัสดีครับพี่พี่น้องชาวไทยชาวลาวก็ดีนะครับคลิปนี้เนี่ย HONGTAE STYLE ก็จะขอมา reaction เพลงไทยที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงในตอนนี้นะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับต้องบอกว่าเป็นเพลงที่มีชื่อว่าธาตุทองซาวของ youngohm นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ featuring กับเพื่อนของเขานะครับ SONOFO นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเพลงนี้เนี่ยยอดวิวนะครับปล่อยมา สิบสอง วัน แปดจุดสี่ ล้านวิวแล้วนะครับเกือบจะ สิบ ล้านวิวแล้วยังไม่ใช่ตัว เอ็ม วี เต็มๆนะครับเป็นแค่ Official Audio เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอัลบั้มใหม่ของ youngohm นะครับสำหรับอัลบั้มธาตุทองซาวนะครับก็วันนี้เนี่ยอยากจะมา reaction ว่าทำไมเพลงนี้เนี่ยถึงดังได้นะครับก็จะมีจังหวะยังไงมีรูปแบบเพลงที่ youngohm เนี่ยสื่อสารกับแฟนเพลงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับสำหรับพี่พี่น้องชาวกัมพูชาที่ใครได้ฟังแล้วก็คอมเมนต์มาได้คนไทยที่ฟังแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงเนี่ยก็ฝากกดติดตามyoungohm แล้วก็เดี๋ยวเรามารับชมเพลงธาตุทองซาวด้วยกันเลยจ้าไป
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
โอ้มาแล้ว
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้กูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยจังนะอีสาน
อีดีเอ็ม เออธาตุทองซาว เป็นแบบบีท อีดีเอ็มนะ ธาตุทองซาวนี่มีวงเล็บนะครับ เออเพลงนี้เป็นแบบโจ๊ะๆสงกรานต์จะมัน ทั้งร็อกทั้ง อี ดี เอ็ม แรป
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินได้เป็นสาวพวกกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคเด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ที่ยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่
เนี่ยร็อก คนนี้ใครเป็นคนทำนะ โอ้ยป่าเพชรนะฮะ
work ไอ้แม่ตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอโซเฮอโซเฮอ
ตืดตืดอ่ะ
วันวันไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ
อันนี้โซโลโฟนะ
เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน
สายตืด
ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี
มีทั้ง อี ดีเอ็ม มีทั้งร็อกมีแรปนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาธาตุทองซาว
Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอจะเอายังไง
ต้อง ยังไง
น้องฝ้ายยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้ยังได้อยากได้อยากได้แบบเนี้ยอยากได้โบะขาวแบบเนี้ยอยากได้
ไงก็ได้ เขามีเนื้อเนื้อร้องให้ร้องได้นะฮะ
ปากแดงแบบเนี้ยอยากได้
เจอเจอ เจอโจ
ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้ นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบเนี้ยอยาก
This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแท นด์อ๋ออ๋ออ๋อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีเย็ดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราไอ้เลสแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนล่ะกูรถแรงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปรงสั้นกันจัดปรงสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสัตว์
แรงที่มึงไม่เคยฟัง ถือว่า youngohm comeback กลับมานะฮะกับอัลบั้มนี้ กูลดแรงซา เออเออ เหมือนได้ปลดปล่อยนะ
Never seen her before. Show outfit, pretty girl on the floor. แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกเด็กโซนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro
สุดท้ายแล้วคนไทยก็ชอบแนวนี้แหละฮะ
พวกกูยกล้อซิ่งเทอร์โบ น้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทรผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรปลงสนามไม่ตัวกูเป็นคนสอนแยบมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นอันขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาแล้วกลายเป็นชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจงเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในศพที่ตายซากแม่คิดเอาเปรียบแล้วพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เปลี่ยนต่างสีต่างแนวต่างฐานะต่างวรรณะต่างกันนะแต่กูไม่เพี้ยนและกูไม่เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยใครมาส่งมาสารจะส่งวิญญาณหรือจะส่งสังขารหรือว่าจะทำให้มันเป็นคู่ขนาน
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เต้นได้ทั้งเพลงเพลงนี้
Let's get it man อ่าฮะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่
อีกี้เป็นสกอย
work ไอแมตมอต้นมันคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี
วายทูเค
so her so her
โซโซ โอ้ยมีหมอลำด้วย มีทั้ง อี ดี เอ็ม ร็อกแรปหมอลำนะฮะเท่ากับธาตุทองซาว ไม่ธรรมดาว่ะ youngohm แม่งเจ๋งว่ะ เนี่ย youngohm เอาเรื่อง ตึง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 เออ youngohm motherfucker ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงธาตุทองซาว youngohm featuring กับ SONOFO นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ต้องบอกว่าถ้าใครได้ฟังเพลงนี้เนี่ยถ้าใครไม่โยกไม่เต้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่ารวมกันในหลายๆรูปแบบทั้ง อี ดี เอ็ม ร็อกแรปแล้วก็สุดท้ายก็คือหมอลำนะครับต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยyoungohmก็เป็นเพลงที่เขาเนี่ยเพิ่งปล่อยมาในอัลบั้มธาตุทองซาวได้ผลตอบรับจากชาว TikTok ชาว YouTube ได้กันอย่างดีเลยครับก็เอาเพลงนี้ไปเต้นไปเล่นกันต้องบอกว่าเยอะมากนะครับก็เห็นผลงานของyoungohmแล้วต้องบอกว่าyoungohmเนี่ยก็เป็นนักแรปเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่สามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างตัวเองจากวงการแรปเปอร์นะครับแล้วเขาก็ยังได้ช่วยเหลือเพื่อนเขาด้วยนะอย่างธาตุทองซาวเนี่ยเขาก็ชวน SONOFO มาแล้วก็ทีมงานต่างๆที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยก็ช่วยเพื่อนดันเพื่อนขึ้นมาให้มาทำงานร่วมเขามีรายได้สร้างอาชีพให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับอันนี้ต้อง respect youngohm นะครับก็ต้องบอกว่าyoungohmเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรปเปอร์ของคนไทยที่น่าติดตามติดตามชมนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยผมว่าคนไทยถ้าเป็นแนวแนวแบบหมอลำแนวสามช่าแนว อี ดี เอ็ม แบบนี้เนี่ยคนไทยชอบนะครับคนไทยชอบคนไทยชอบสนุกสนานชอบ ชอบเต้นชอบ dance ชอบโยกอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยต้องว่ามันมากสำหรับดนตรีแบบนี้แล้วก็ต้องชื่นชมดีเจป่าเพชรด้วยนะครับที่เขาเนี่ยชอบทำเพลงแนวนี้นะอย่างเพลงของแจ็คแปปโฮก็เป็นดีเจป่าเพชรนี่แหละที่ต้องบอกว่าทำให้เพลงมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าในช่วงสงกรานต์นะถ้ายังถ้าเพลงนี้ยังกระดันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยจะได้เห็นเพลงนี้เปิดเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับก็ respect youngohm นะครับที่ทำให้เพลงนี้เกิดขึ้นมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวแนวเพลงของ youngohm แล้วก็ youngohm ก็ยังเป็น แรปเปอร์ young generation ที่ตอนนี้เนี่ยแตะขึ้นไประดับสู่จุด top ของตัวเองแล้วนะครับก็ขอให้ติดตามyoungohmต่อไปนะครับyoungohmก็จะมีเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยแล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกมากมายในวงการในอัลบั้มนี้นะครับก็รอติดตามนะครับอัลบั้มของyoungohmธาตุทองซาวก็ยังไงฝากติดตามด้วยฝากกดติดตามHONGTAE STYLEด้วยถ้าพี่ชาวกัมพูชาชาวไทยคิดว่าเพลงนี้สนุกสนานก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเจอเพลงไทยบ้างนะจ๊ะ